สวัสดีครับ มื้อนี้กับพ่อลูกอีสานเหนือเร่เหมือนเดิมนะครับ อันนี้ก็บ่มีหยังเลยพี่น้อง มื้อนี้คิดอยากกินส้ม เคยกินบ่ครับ ตำใบบักขามนี่ครับ ใบบักขาม ตำใบบักขามซื่อๆ นี่ครับ ใส่อีปูดองครับ ปูนาเฮานี่ครับ ตำ เราสิพาตำเบิ่งพี่น้อง เป็นจะกินบ่ เป็นจะแซ่บบ่นะครับ รอเบิ่งตำใบบักขาม ใบบักขามแตกใหม่ๆ นะครับ เดี๋ยวตำกินส้มได้ครับมันนะครับ เดี๋ยวมาตำเลยพี่น้องครับ มาครับ บัดนี้พี่น้องใส่เลยครับ พริก ใส่พริกลงไปเลยครับ ใส่พริกแห้ง ตำพริกแห้งนะครับ ตำพริกแห้ง กระเทียมครับ กระเทียมนำ ใส่ลงไปเลยครับ ตำหอม ยั่วๆ เลยครับ แซ่บๆ พี่น้อง มาลองเบิ่งกันเลยครับ ผู้ใดบ่เคยกินก็ลองเบิ่งนะครับ ลองกินเบิ่งเด้อ ผู้ใดบ่เคยกินก็ลองเบิ่งครับ แซ่บเด้อพี่น้อง แต่น้อย แต่น้อยป้าตำให้กินเลยนะครับ ครับ แต่เด็กน้อยป้าก็ตำให้กินแหน่ บักขามแหน่ ใบบักขามเนี่ยนะครับ นี่ครับ แต่เด็กไอ้แข็งๆ ไอ้แข็งๆ เขาก็เด็ดออกนะครับ เดี๋ยวผมขอเวลาเด็ดจักแป๊บนะครับ แล้วก็ตำพริกพอดี ตำพริกแหลกอะ เด็ดอันนี้ไปนำนะพี่น้อง เดี๋ยวติดตามเบิ่งนำกันอีกทีเลยครับ พอแหลกๆ ครับพี่น้อง ใส่ใบบักขามนะครับ ใบบักขาม อะไรกิ่งใหญ่ๆ แข็งๆ อ่ะ เขาก็เด็ดออกนะครับ แล้วก็ตำกะแหลกคือเก่าน่ะ เด็ดแต่เด็ดออกด้วย ก็เป็นหยังครับ ส้มๆ อะไรแข็งๆ ก็เด็ดออก แต่เป็นเด็กน้อยป้าตำใส่อีปูให้กิน โอ้ย แซ่บเลยพี่น้อง แซ่บ แซ่บไปพอๆ เล่นแง่งแง่งกันเข้าห้องน้ำพุ่นนะครับ กิน เพราะฉะนั้นก็เป็นเด็กน้อยก็ซื้อได้มาม่าห่อหนึ่ง กินเบิดเหลือพริกเกลือในถุงก็สิได้เอาไปบักขามไปแล้วครับ ไปยองๆ หยำกินเล่นอีกนะครับ ยองแง่งกันกิน โอ้ แซ่บเลยพี่น้อง เอาตำนะครับ ตำอยู่จักหน่อยก่อนนะ ค่อยใส่ปูทีหลังครับ ตำใส่ปูเลยพี่น้องครับ ใส่ปูเลยครับ ทีเด็ด ปูดอง ปูนาเฮาครับ ใส่ลงไปเลยนี่ ใส่ โอ้ ผมพี่น้อง ปูมันขนาดเลยครับ ปูได้ฝนเดี๋ยวใส่ลงไปเลยครับ ปูใหม่ๆ เลยครับนี่ แม่เราดองไว้ พอเราไปใส่ดักมาได้จังไดบุ ไปเลย ตำเลยพี่น้อง ใส่ชูรสบัดทีนี้ ใส่หน่อยแซ่บหน่อย ใส่หลายแซ่บหลายครับ ตามด้วยน้ำปลาร้า บ่ใส่น้ำตาลเนาะครับ สูตรนี้บ่ใส่น้ำตาลครับ ปลาไปตำเลยพี่น้อง โอ้ นั่งติดขยากแล้วครับ เดี๋ยวยืนตำเด้ ที่เข้าตายกันเนาะครับ ผู้ใดบ่ทันได้เคยลองก็ลองเบิ่งเด้อครับ ใบมะขาม ผู้ใดแปลกใหม่ๆ นะครับ มีแนวส้มกิน หน่วยท่านนี่มีก็กินใบมันก่อนพี่น้อง แซ่บแซ่บคือกัน เดี๋ยวก่อน โอ้ แซ่บเด้อบาดนี้พี่น้อง เดี๋ยวจัดโต๊ะ จัดไม้หม่อง จัดเสิร์ฟก่อนนะครับ ให้ตั้งเตรียมหม่องจัดนั่นเสิร์ฟใส่จานไว้ก่อนครับ พร้อมเสิร์ฟแล้วพี่น้อง มาที่เนี่ย เสิร์ฟเลยครับ มาเดี๋ยวพี่น้องมาชิมนำกันนะครับ ผู้ใดบ่เคยกินอยากลองนะครับ นะ อยากลองก็มาลองชิมนำกันครับ เอาวางไว้นี่ก่อน แซ่บเลยนะพี่น้องครับ โอ้ ตำกับมะขาม เอ้ย เดี๋ยวกินส้มแซ่บแซ่บเลยครับ แซ่บ ไม่ได้ใช้น้ำตาลนะครับ เนี่ย ไปตำหลายดอก ตำเพราะหายอยากส้มเนาะครับ นี่ ใส่อีปูนำ ผู้ใดที่ได้เคยกินก็ลองมาเลยครับพี่น้อง แซ่บๆ เลยครับ ใบมะขามยามนี้กำลังงามครับ นี่ใบมะขาม ใบมะขามใหม่ ถืกฝนใหม่ๆ นะครับ แซ่บนะครับ มาพี่น้องมา ซิม ซิมเลยครับ ซิมให้เบิ่งเลย มันแซ่บบ่ ส้มแท้พี่น้อง ส้มมันๆ เค็มๆ อันนี้ปูครับ น้ำปลาร้าเขาเนี่ยครับ อันนี้ปูนำครับ คลิปนี้บ่มีนะครับ ตำให้เบิ่งซื่อๆ ครับ ตำให้เบิ่ง กินให้เบิ่งว่าตำใบมะขามนี่ก็แซ่บคือกัน คนเคยกินก็จะเป็นก็หลายอยู่นะครับ คนท่านได้เคย ท่านได้กินว่ามันตำที่ไหนก็ที่มีอยู่ ก็ลองเบิ่งนะครับ ท่านได้เคยกินก็ลองเบิ่ง ตำให้เบิ่งคลิปนี้ คลิปนี้พอแค่นี้นะครับ ตัวอะไรก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามลูกอีสานเหนือนะครับ สวัสดีครับ